สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะ มื้อนี้กะโอ้ยก็หลังจากที่ตอนเช้านะคะ แม่ปอมีงานอยู่ร้านก็คือถ่ายพรีเวดดิ้งพี่น้องถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็มีลูกค้ามาลองชุดอ่ามาอ่าคุยงานนะคะ พี่น้องก็ช่วงเช้ากับ โอเคเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็คือแบบเหมือนแบบสถานการณ์ตอนนี้ก็ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีมาก แต่ก็อ่างานก็เริ่มมีแบบว่าเค้าโครงว่ามี อ่าเริ่มจัดงานกันแล้ว แต่ว่าไม่ได้จัดใหญ่ทีนะพี่น้องก็พอมีลูกค้าแวะเวียนมาบ้างจังซี้นะพี่น้องก็เริ่มแบบโอเคจังซี้นะ แล้วก็ เราก็ทำงานประจำอยู่แสงทองฟินแลนด์อยู่แล้วสินะพี่น้องเราก็ต้องแบ่งเวลาให้มันถูกจังซี้นะพี่น้องว่าจะจะไม่ให้ชนกันหรือว่าเอ่อจะไม่ให้อ่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งคือแบบว่าหายหรือว่าแบบว่าติดขัดจังซี้นะพี่น้อง ก็เลยต้องจัดคิวจัดหยังจักหน่อย แล้วก็ดีใจที่งานหลัก ๆ แต่ก่อนคืองานเวดดิ้งก็คือเริ่มกลับมาแล้วจังซี้นะพี่น้องก็โอเคนะคะ เริ่มโอเคมากขึ้น แล้วก็มีงานที่แสงทองฟินแลนด์ด้วยก็โอเคมากขึ้นใช่ไหมพี่น้องเมื่อกี้เมื่อนี้ก็เป็นแบบว่าโมเมนต์ซึ่งแบบไม่ได้ทำงานเวดดิ้งนานมาก พี่น้องนานโควิดมากคือโดนแฮงสินะพี่น้องโดนจนแบบเข้ากับแบบ มันมันห่างไปนานแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังยังทำได้ดีเหมือนเดิมแต่หมายความว่า ความรู้สึกที่แบบเราตอนนี้คือเราทำงานที่แสงทองฟินแลนด์ทุกวันจังซี้นะมันก็เลยเป็นเหมือนแบบ เป็นงานอดิเรกไปแล้วงานเวดดิ้งเป็นงานอดิเรกแล้วก็งานแสงทองฟินแลนด์เป็นงานหลักใช่ไหมความรู้สึกก็เลยเป็นอย่างซี้จังซี้นะครับพี่น้องก็ภายในวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็มีงานอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ร้านก็ถ่ายพรีเวดดิ้งอีกนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็วันนี้ก็วันนี้มีนัดค่ะมีนัดกับน้องแคมป์วินเนอร์แม่คิงแม่จูนอะไรแล้วแต่หลายคนนะคะ แต่ว่าอ่ามื้อนี้พอดีวินเนอร์ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนะคะไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานแอสตราเข็มที่สองบัดนี้ตกแลงมาเพิ่นก็แบบรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแล้วก็เลยเป็นไข้พี่น้องเป็นไข้เพราะว่าเมื่อวานก็พาเพิ่นไปธุระเบิดมื้อนะคะพอดีกลับมาตอนแลงเพิ่นก็หลับไปบัดนี้หลับไปเพิ่นก็บ่ตอบบัดนี้ก็เลย เพิ่นมาตอบตอนประมาณสองหรือสามทุ่มเนี่ยพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นหลับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นไข้เพิ่นเป็นไข้เพิ่นละกินยาแล้วเพิ่นก็เลยนอนจั่งซี้นะพี่น้องก็คือเป็นเป็นไข้ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว แล้วก็อ่าด้วยความเป็นห่วงก็เลยให้กินยาเข้าไปอีก แล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาก็ยังไม่ตื่นพี่น้องบ่เห็นออนเฟซแต่ว่าพ่อเพิ่นก็เลยโพสต์โพสต์โพสต์ว่าตอนนี้แบบยังไม่สบายอยู่ก็อ๋อก็เลยว่าจะเข้าไปเบิ่งน้องจักหน่อยเพราะว่า ก็เนาะน้องชายเจ้าของบ่สำบายก็จะเข้าไปเบิ่งไปติดตาม แล้วก็ เอฟ ซี หลาย ๆ คนก็ทักมาว่าน้องวินเนอร์เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างครับก็เลยเดี๋ยวจะไปรายงานผลนะคะว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ แล้วก็อาการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปติดตามน้องกันดูว่าน้องดีขึ้นหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปหาวินเนอร์กันเลยค่ะทุกคนค่ะ
ตัวขอขอ
มาถึงแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็นอนพักผ่อนครับ แต่ว่ากินข้าวเสียบแล้ว
เมื่อคืนอาการมันเป็นยังไง
เมื่อคืนอาการก็เหมือนเป็นไข้แบบว่า เหมือนเราเคยเป็นไข้หวัดใหญ่นะพี่ที่มันแรงๆอ่ะ
เออ
ก็คือนอนไม่ได้เลยตัวร้อนนู่นนี่นั่นต้องเช็ดตัวตลอด
อืม
กินยาก็ไม่ลงเด้
อืม
อืม
กินยาก็ไม่ลง
กินยาก็ไม่ลงเช็ดตัวก็ไม่ลงสรุปก็คือ ซัมมาไดนอนนอนรับตาเฉยๆ
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่ว่าลูกก็ว่าอยู่อ้าวทำไมไม่เห็นออนเฟซไม่เห็นอะไรก็แล้วเงียบไปเห็น
หายจากโลกโซเชียลไปเลย
เออ ก็ตื่นมาตอนกี่โมงวะ ตอน
ตื่นตื่นมากินข้าวเช้าเนาะประมาณ แปดโมง
อืม
ตอนเช้าที่ตื่นมาเนี่ยยังกินอะไรไม่ค่อยได้กิน กินได้สี่ห้าคำอัน
อืม
ข้าวต้มไหมครับ อืม พอมาดีขึ้นจริงๆก็ประมาณเที่ยงเนี่ย
อืม มันก็แต่ตอนนี้ดีขึ้นยัง
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว
อืม
แต่ก็แต่ว่ามันยังมีการปวดตัวแต่ว่าไม่มีไข้แล้ว
ไม่มีไข้แต่แบบเหมือนไม่สบายเนื้อและไม่สบายตัว
แมนปวดตัว
เออ ก็วันนี้ก็แบบว่าตอนแรกก็นัดกันนะคะ ว่าจะไปอ่านาน้องแคมป์ไปกินข้าวปลาพี่น้องแล้วก็แบบว่าถ่ายคลิปกันวันนี้ก็เลยให้นอนอยู่บ้านนะคะ
ใช่ อืม
ไม่ต้องไปค่ะ เพราะว่าคือสิบ่ไหว
ก็ว่าจะโทรบอกพี่ปอเดี๋ยวตอนกลางคืนแต่ว่าเมื่อย
ไม่ ไม่คือแบบว่าเป็นไข้แล้วก็ไม่ต้องไป เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าไปแล้วมันแบบไข้ขึ้นอีก เดี๋ยวมันจะยาก นะคะ ก็ เอฟ ซี เป็นห่วงค่ะ ก็เลยมารายงานนะคะ ตอนนี้นักข่าวมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
หายสาบสูญเลย
นี่ค่ะ หายสาบสูญนี่นะคะ ทุกคนค่ะสภาพนะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นเอฟเฟกต์แหละ ก็แบบว่าเป็นภูมิต้านทานเนาะฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็เป็นเกือบทุกคนนะ ส่วนมากแอสตราเข็มสองเพราะว่าเห็น คนที่เขาพูดก็เยอะอยู่ว่าประมาณแบบว่าเป็นไข้อะไรประมาณนี้แต่ก็กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วก็หายก็ประมาณวันสองวันนะคะ วันนี้ก็ปรเมศเวดดิ้งรายงานรายงานข่าวนะคะ ตอนนี้ <laughs> ฝากฝากถึง เอฟ ซี หน่อยที่แบบเขาเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะครับ
อืม
ที่ เป็นห่วงเนาะบางคนเขาก็บอกก็แบบว่าบอกวิธีดื่มน้ำเยอะๆนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำตามทุกอย่างเออก็ดีขึ้นจริงๆก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับฟื้นมาตอนกลางคืนก็เลย
อืม เออ
โพสต์ลงเพจอยู่พี่ปอว่าเออเนี่ยไม่สบายนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ แต่แต่ก็จริง ๆ คนที่แบบว่าฉีดวัคซีนมาแล้วมันไข้มันมันไม่ไหวจริง ๆ มันไม่ไหวนะคะ
ใช่
ก็เลยเอ้าก็ว่าอยู่เมื่อคืนเป็นเงียบๆไปนะพี่น้อง ก็เลยเอานี่ละสาเหตุนะคะ ก็คือฉีดวัคซีนมานะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะสภาพนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วหน้าหน้าเริ่มแบบ
เอ้ยสดชื่นแล้วโอเคแล้ว
หน้าหน้าเริ่มดีขึ้นหรือว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าวะหน้าก็เป็นแบบว่ากระจ่างกระจ่างขึ้นอะไรอย่างนี้เออ
อีดีวะ <laughs> มี
เอาจริง ๆ มันเป็นแบบว่า เนี่ยเห็นไหมกล้องมันก็แบบนี่ขึ้นนิดนึง
อืม
ใช่แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ปอก็จะได้ออกไปบ้านพักแล้วก็ไปหาน้องแคมป์กับแม่คิงก่อนนะคะ แต่ว่าวินเนอร์ไม่ให้ไปแล้วเพราะว่าวันนี้จะให้นอนพักผ่อนให้หายดีแล้วเพราะว่าอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ สิบห้าไหมโอ้ยสิบหก
สิบหก
สิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สี่วันพี่น้อง แต่ท่านไม่นับวันนี้ก็เลยอีกสามวันก็จะไลฟ์สดแล้วก็เลยให้น้องนอนพักผ่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ให้หายไวๆ แล้วก็จะได้ไปซ้อมเพลงซ้อมอย่างคือเก่าสินะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปแล้วมันไม่หายแล้วเดี๋ยวมีผลต่อการไปทำงานนะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานก็ไม่มีตังค์ค่ะทุกคนค่ะ ต้องหายดีก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ แม่ปอไปหาน้องแคมป์แม่คิงก่อนนะคะ เจอกันที่ นาเลยค่ะ
วันนี้
จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
ฮัลโหลค่
ซื้ออายุตัวเอง
ประจำหลักขึ้น
ะตอน
แม่ซื้ออายุตัวเอง
มาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
ตอนนี้ก็มาถึงนาแล้วนะคะเอ้าคือจิทายคือกันแท้
เล่นอ่ะเปิดเลย
ครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
อันนี้แม่ซีรีส์นะคะ แล้วก็น้องแคมป์นะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยสิได้แก้สวยแท้กำลังลุ้นเลขพี่น้อง
รุ่นพี่น้องมารุ่นเลขรุ่นเลข
กำลังลุ้นเลข แล้วก็จะกินไก่นะคะ
เลขท้ายสองตัวประมาณนี้
ถึงถึง
กูสิทำท่าดึง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
รอลุ้นเลขท้ายสองตัวนะพี่น้อง เพราะว่าสามตัวหน้าผ่านไปแล้วสามตัวหลังผ่านไปแล้วกับบ่ถือแต่ว่า
แม่คิงซื้อหลายอยู่บ่
เสื้อทั้งหมด
ใส่
ไป
หก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
พันหนึ่ง
ซื้อแปดใบแต่ว่าซื้อแปดใบแต่ว่ามีเลขชุดสี่ใบพี่น้องแต่ว่ารอบมึง
หลักที่สอง
ไม่เท่าไหร่
สักเกิน
มีมีอะไรบ้างแม่เอามาดูหน่อย
แปดพัน
ใส่
วีลา
ใส่โอ้นี่ไง
ยัง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
เซตอันนี้จะเป็นสี่ใบอันนี้จะเป็นอย่างละสองใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลข
แม่คิงซื้อซื้อตัวไหนบ้าง ได้
จะเป็นสามแปดนะ
ท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
แต่พี่ปอแม่ปอหันให้ดูหน่อย
เอาเดี๋ยว นี่แม่คิงซื้ออันนี้ นี่แม่คิงซื้ออันนี้นะคะ
ออกแล้วบ่นี่ออกแล้วบ่นี่กำลัง
แต่แม่ปอนอ่ะไม่ได้ซื้อกำลังกำลังลุ้น
ไปไปครับไป
ทั้งหมดแปดใบนะคะ ดูว่างวดนี้แม่คิงจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเสร็จนี้เราจะก็ไปบ้านพักนะคะ
สามแปดศูนย์เจ็ดอะไรอีก
ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าสามแปด
รอลุ้นรอลุ้นพี่น้องรอลุ้น
เดี๋ยวรุ่นเลขก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะ
สะดุดล่ะ
สอง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
อ้าวมาแล้ว
สามตัวแล้วนะ
เลขที่ออก เจ็ด
เอา
เก้า
ตอนเลขแรกกับว่าถือแล้วแม่
แปด เจ็ด
บ่ถือเลขแรกบ่ถือ
เก้าแปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง
รอลุ้น
เลขท้ายสามตัวผ่านไปแล้ว
ที่สองเลขที่ออกเจ็ด
ห้องก็เลขท้ายสามตัวพี่น้อง
เก้าแปด
เออ น้องแค่เพื่อสิกินโคกค่ะแท้
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ
สิได้รุ่นแน่กับบ่อัน อันเลขเลขตัวแรกอันเลขท้ายสามตัวก็ขึ้นบ่ถือคัก
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
เตรียมยาดมไม่ดมแล้ว
บ่
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสอง
บางหันบ่ได้ซื้อปานใด
อันนี้ซื้อ
พันบาท
บ้านนี้
หลายแปด
ค่ะ
ความหมายคือประมาณว่า
ใบ
อยากรุ่นอยากซื้อรุ่นพอไปทำบุญมากับมาดามจูนกับน้ำตาลก็เลยว่าซื้อไว้หน่อย
อ๋อ แม่ซื้อศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็
ซื้ออายุแม่นี่
ห้า
จะใช้
แหละ
สามแปด
อุปกรณ์ออก
อายุ
นะ
รางวัล
อายุ
คะ
หลักที่สี่
ซื้ออายุ
อืม
เจแมนบอมเพงเนาะสามตัวหน้าสามตัวหลังกับบ่ถือ
เออ สิถือว่าพี่น้อง
เลขท้ายบ่นี่
สิได้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
สิได้พัดอันนี้มื้อแลง ถ้าบ่ถือ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่นะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ
เลขท้ายสองตัวค่ะ
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะ
สิมาแล้ว ให้ถือกันนะพี่น้อง
มาแล้วเลขท้ายสองตัว
ได้แก่นางสาวสศิธมนวรกุลค่ะ
สิได้เอิ้นเจ้อยู่นี่นะ
ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัท เอ็มบี
แปดใบ
ทีจำกัดมหาชนนะคะและพิธีกร
ขอแบบว่า
ถ้าบ่ถือกันแม่
รายการคุยให้รู้เรื่อง
สี่ใบมันได้จักล้านนี่เหรอ
ทาง เอ็น บีทีทู
ยี่สิบสี่ล้าน
เอชดีค่ะ
เออ
และหลักสิบนะคะ
ขอยี่สิบสี่ล้าน
ให้กูในเด้อ
ได้แก่ดรศรี
เออ
ให้กูสี่ล้านพอ
สุพรรณวรค่ะกรรมการผู้จัดการ
แจกเบิร์ดอยู่นี่นะ
ขอล้านหนึ่งไปปลูกผม
บริษัทเอเจ เอ็ม
โอ้
ถ่ายคลิปเป็นพยานแล้วนี่แจก
Consulting จำกัดค่ะ
ถ่ายคลิปเออ
เบิร์ดขั้นใดยี่สิบสี่ล้านนี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน
ให้มันขึ้นเลขให้มันลุ้นได้ลุ้นนะเด้อ
สามแปดศูนย์เจ็ดอะไรก่อน
ศูนย์เจ็ดถ้าสองตัวมันแล้วลุ้นศูนย์เจ็ดกับสามแปด
ศูนย์เจ็ดกับสามแปด
นะคะตัวนี้
รุ่นกันนะครับพี่น้อง
แต่ฉันก็เป็นซื้อๆเพราะฉันไม่ได้ซื้อเนาะ ได้คิงสั้นเหรอพี่น้องนี่สั้นแล้วนี่
กระสา ถือกันที่ละศูนย์เจ็ดก็ได้
มาไล่พี่น้องหายกับซื้อนี่แหละลอตเตอรี่แปดใบของเรา ศูนย์เจ็ด สามกับสามแปด
อืมคือเงียบโดดเดีย
จะไม่น่านออก
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อุ้ยแม่มันเจ้าสิถือบอกกับคนลุกแล้วนี่นา
เลขที่ออก
ศูนย์เจ็ด
สามแปด
ว้าว
สองแปด
พี่น้อง
สามแปดนะครับพี่น้องเบิ้ง
สี่ใบ
สี่ใบ
เอาขึ้นสิหมานแท้
รางวัลเลขท้ายสามตัว
ไหนขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยถ่ายไว้เป็น
สัน
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง่
หลักฐาน นี
น้อง
ที่รางวัลเลขท้ายสามตัวออกมาครบแล้วค่ะ
โอ้ย อุ้ยพี่น้องอุ้ยสี่ใบผุนโดแม่หนู
ไข่ซัน
ในลำดับต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ไม่อันนี้เนี่ยแม่ยืมเงินหนูซื้อเพราะเป็นของหนูนะ
เงิน
บ่ได้ยืม
โอ้
รางวัล
เงินไผ
เนาะ
รางวัลละหกล้านบาทค่ะ
ค่ะ กู้เงินนกกระสอบมาซื้อหวย
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะ
อุ้ยคนลูกอุ้ยสี่ใบพี่น้องสามแปด
เงินรางวัลรางวัลละ
อุ้ย
รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่ออย่าปาก
หนึ่งแสนบาทค่ะ
ผีน้อยให้โชคเอาล่ะซ้ำนี่ละสู
อุ้ย
อุ้ยสูจานสามแปดสี่ใบพุน
พร้อมแล้วจะ
สี่
เดอร์
ออกรางวัลที่
ใบเด้ อ
ไปครับ
หนึ่ง
อุ้ยเฮงมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
พอดีละพูละ
พี่
ได้กินไก่ฟรีแล้ว
เออ
พอดีละพูละใบอีปอใบ
นี่ถ่ายรูปไหม
พี่
หนึ่ง
ถ่ายรูปไหม
น้อง
เออ
ถ่ายรูปไหมครับหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวโอ๊ยซันแห้งเดี๋ยวตอนนี้โทรหาคนคนนี้ก่อน คุยกับคนคนนี้ก่อนโซ่ก่อนถ่ายรูปอัพรูปเดทก่อนนะคะโอเคพี่น้องซันอย่าถือโอ้ยค่อยว่ากัน
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหมดตกลงในที่
โอ้ทุกคนค่ะดีใจกับแม่ซีรีนะคะว่าสิมากินข้าวปลากันเลยได้เฮงซ้ำบ่แม่นสิได้กินหลายก็ไกลอยู่บ่มื้อนี่
ฮะ
ว่า
เอาก็จะได้กินตัวเนาะ
โอ้ยอุ้ยแม่สี่ใบถือว่าแบบเนาะถือยากด้วยพี่น้อง
แล้วยังไปหยิบเลยสี่ใบ
บ่
เมื่อวาน
อันนี้อันนี้ซื้อเลขอายุตัวเองใช่ไหมแม่
เลขอายุ
ไม่อันนี้ตัวกลับเลขอายุแม่นะนี่
โอ้ย
มันมันเหลือมันเหลือ
ขั้นแปดสิบสามกับสิเดเขาเมมละปานนั่น
ก็เบิ่งผมแล้วแน่
โอ้ยดี
เอา
มีเรื่องอื่นเว้าตั้งเยอะแยะ
เออ
สิมาเว้าเรื่องหยังเรื่องผมเรื่องหยังเออ
สองคนเด้อ
เอา
แล้วแต่เด้อใส่วิก
งอกงอกเลยได้มองนี่เนี่ย
เอาซื้อวิกแล้ววะนะ
งอก
งอก
อีปอหมอกออกคือหลายเด้อเฮ้ย
นี่แหละพี่น้อง มันขึ้นตรงข้างหูเออบ่มีแน่ว่าบ่ฮะ
คือบ่เอาตรงหนวดไปปลูกตรงผม
ไม่ก็คือบ่เอาอันบีแข้งมาใส่ตูบนี่หึ
โอ้ยแต่ว่า แต่ว่าหนาคือเปลี่ยนไปจูนหนาไม่ปอคือเป็นแน่นๆ
แน่นตัวบอกว่ามันไม่อัดโบท็อกมา
อะไร สาบานเลยฟ้าผ่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
โอ้ยฝนกำลังสิตก
เอาเฮ็ดเลยนะคะนี่ดีใจกับแม่ซีรีส์ด้วยนะคะสามแปดค่ะสี่ใบ
สามแปดสี่ใบ
แปดพันแปดพันนะครับพี่น้อง
ก็จะได้แบบเจ็ดพันกว่าบาท
อืม
ค่าขึ้นเนาะ
ใช่แต่ไปขึ้นร้านห้าเตียงหักแค่สองเปอร์เซ็นต์หรือสามเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ล่ะพี่น้องโอเควันนี้เราก็ว่าเช็ดคลิปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ขึ้นลมไปหมดเลยค่ะเพราะว่า
อืม รุ่นเลข
รุ่นเลขก็เลยถือเลขเลยพี่น้องแม่ซีรีส์ถือเลขถือหวยแล้วก็เป็นการเริ่มต้นนะคะ
ชีวิตใหม่ในเดือนนี้
เดือนนี้เดือนนี้นะคะเลิศเลิศสี่ใบ
แม่นค่ะ บ่ได้ซื้อใต้ดินจักบาท
บอบริซื้อใต้ดินกันบริซื้อยังเลยงวดนี้บริซื้อยังนะคะ
บ่ซื้อฉันก็บ่ซื้อ
ถือยากนะพี่น้องซื้อลอตเตอรี่ถือยากอยู่หลีนะคะเป็นบุญเป็นอย่างโอเคพี่น้องอาจจะได้เฮ็ดคลิปยังกับบายปอไปก่อนคลิปนี้ขอแสดงความดีใจกับแม่ซีรีก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงตอนเย็นเราเข้าไปบ้านพักด้วยนะคะไปซ้อมนะคะวันนี้จะเป็นยังไง
เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ลงทาค่ะพี่น้อง
อืมจะเป็นยังไงค่อยติดตามแล้วก็วันนี้ก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ปอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์
แล้วก็จูน Channel ด้วยนะคะ
ซีรีส์ Channel ค่ะ
แล้วก็
น้องแคม
แถมคำ
แคมป์คำ
คุณ
เตย
เตยค่ะคุณพี่น้องนอนอยู่
ลูกสาวได้น่ะนะเบิ่งลูกสาวแน่
โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย